เอาละครับผมสวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับวันนี้ผมโจ๊บนะครับแล้วก็เราอยู่ในคลิปของเกม Destiny Child นะฮะซึ่งวันนี้ผมก็จะมาไต่ rank Arena ครับด้วยทีมถึกบวกยื้อ Fever นะครับซึ่งก็เป็นทีมที่ผมเนี่ยได้จัดใหม่จากครั้งที่แล้วนะครับซึ่งก็คือผมเพิ่มมาอัดลงไปในทีมนะครับจากครั้งที่แล้วเนี่ยผมใช้เป็นมาร์สนะครับเป็นมาร์สตัวนี้นะฮะ ลงตำแหน่งนี้แต่ตอนนี้เนี่ยผมได้เปลี่ยนทำการเอามาอัดเข้าไปแทนครับซึ่งทำให้ผมรู้สึกว่าเฮ้ยมาได้ไกลกว่าการใช้ทีมมาร์สนะครับรู้สึกว่ามัน work มันดีขึ้นมากๆเลยนะครับแต่ว่าถึงแม้ว่าจะแพ้บางทีมก็เถอะนะ <laughs> แต่ว่าก็ส่วนใหญ่แล้วก็จะชนะนะครับซึ่งทำให้ผมเนี่ยขึ้นมาเกือบจะ rank ถึงแบบ 9,000 ได้นะฮะ จากคลิปก่อนที่ผมเคยลงไปก็คือผมอยู่ที่ประมาณ 7,000 นะครับก็ขึ้นมาเกือบจะ 2,000 เลยทีเดียวคือแบบโอ้โหมัน เห็นผลได้ชัดเจนมากนะครับกับทีมนี้นะครับโอเคเดี๋ยวผมจะไต่ไปถึง 9,000 ดูว่าเราจะขึ้น 9,000 ได้ไหมนะครับผมแนะนำว่าถ้าใครที่ปั้นทีมแบบนี้นะครับ สิ่งที่ต้องหลีกเลี่ยงเลยก็คือ ทีมที่มีออก้านะครับทีมที่มีออก้าทีมที่มีตัวประเภทที่แบบว่า buff damage กับตัว damage คือตัวที่แบบ damage แรงๆกับตัวที่มี buff damage ด้วยในทีมอ่ะอันนี้คือชิปแน่ๆครับเวลามันใช้ได้ทีอ่ะคือตัวฝั่งเรามันจะหายพรึบเลยอะไรเงี้ยนะครับเพราะพวกนั้นนี่คือตัวแรงเลยให้เราเนี่ยเล็งตัวที่แบบว่าเอ้ยมันก็แบบ เป็นทีมที่พอจะยื้อกับพวกเขาได้นะครับอย่างนี้ แล้วก็หลักๆที่จะต้องมีก็อย่างเช่นต้องมีโคกะนะครับส่วนอาร์เกสนี่ก็ใช้ได้ในกรณีที่เราไม่มีออก้านะผมก็ปั้นมานางมาใช้ก็รู้สึกว่าก็ใช้ได้ดีนะฮะใช้ได้ดีใช้ได้ดีประมาณนี้ครับทีมประมาณนี้เป็นตัวอย่างนะครับหลักๆก็ต้องมีไซลิงด้วยนะจริงๆเนี่ยต้องมีแบบเป็น main หลัก2-3ตัวเนี่ย <laughs> ส่วนมาอัดเนี่ย ไว้ก่อนก็ได้เอาตัวอื่นมาแทนก็ได้แต่ว่าหลักๆต้องมีดาน่ามีไซลิงมีโคกะแล้วก็มีอาร์เกสนะครับ ตรงนี้เนี่ยจะเปลี่ยนเป็นอย่างออก้าก็ได้ครับที่ออก้านี่ก็ยิ่งแบบ perfect กว่านะฮะประมาณนั้น ถ้ามีนะ ผมก็จะหลีกเลี่ยงก็อย่างเช่นเอาทีมนี้ผมคิดว่าน่าสู้ได้นะครับก็เอาเลย มาดูที่ว่าผมจะขึ้น 9,000 หรือเปล่านะครับ จัดไปครับถ้าติดสถานะก็ดีไปก็ติดไปประมาณ1ตัวใช่ไหมเมื่อกี้ติดไปแค่1ตัวนะครับ <laughs> แย่จัง ติดแป๊บๆด้วย ส่วนตอนนี้เนี่ยโอเกตของเรานี้ลดลงมาเพราะว่าฝั่งตรงข้ามมีตัวอย่าง หลันเฟยนะครับหลันเฟยนี่เป็นอีกหนึ่งตัวที่ใช้งานได้ดีนะครับสามารถที่จะเอามาใช้ในทีมแบบผมได้นะครับก็คือ นางมี skill ประเภทที่ว่าลดแบบลดเกจทำให้ตายเลยเนี่ยคือลดเกจตรงนี้เลยนะครับหลอดตรงนี้เลยคือลดโดยตรงเลยคือพอใช้ยังไงคือนางลดตรงนี้อ่ะไม่ต้องมารอให้ติดสถานะก่อนนะครับอย่าง ออก้าหรือว่าอาร์เคสแบบนี้นะครับ ประมาณนั้น ถ้าใครมีหลันเฟยก็ปั้นมาใช้ได้นะครับช่วยลดเกรดได้ดีเลย ตอนนี้ทีมเขาก็ตายไปหนึ่งนะครับ อีฟเขานี้น่าจะเวลน่าจะ6ดาวนะครับดูทางแล้วหรือไม่ก็อาจเป็นตัวใหม่แต่ดูเหมือนก็น่าเป็น6ดาวมากกว่านะ เพราะทีมระดับนี้แล้วพลังระดับนี้น่าจะขึ้นเป็น6ดาว6ดาวเราก็ต้องมาเก็บเลเวลใหม่ ชึบมาชนะว่ะชนะโดยที่ไม่ต้อง Fever มั้งเนี่ย ได้ไงวะเนี่ยนะครับนี่ทีนี้ผมก็ชนะนะครับ สึบสึบสึบไป หลังจากที่ผมเปลี่ยนทีมมาใช้เป็นมาอัดเข้าทีมผมรู้สึกว่ามัน เปลี่ยนไปเยอะนะครับกับรูปแบบของการชนะเนี่ยอัตราการชนะค่อนข้างจะสูง ชึบ ถึงมันจะยื้อนานหน่อยก็เถอะนะแต่ว่าก็ผ่านนะชนะน่ะ 10 ร้อยครับ ถึงอีกแล้วนะครับอีกรอบเดียวเราก็น่าจะ ขึ้นไป 9,000 ได้นะครับ ก็ผมก็จะไต่ไปแรงโกนะฮะตอนนี้ก็เอาทีมใครดีทีมนี้ไหวหรือเปล่า ไหวแล้วมั้งเนี่ยจัดไป มาแล้ว <coughs> ผมจำ skill ของไอตัวบาสเทดไม่ได้นะว่าเป็นยังไง work หรือเปล่า ดูเหมือนจะไม่ค่อย work นะถ้าจำไม่ผิดเคยอ่านอยู่ครั้งนึงแต่จำไม่ได้ ดูสิครับตอนนี้เป็นไงตอนนี้ ได้ skill ของเราเนี่ยไปถึง50แล้วครับฝั่งตัวโหไป63เลยวะ ดูเรามั่ง ดูจากตรงนี้แล้วผมคิดว่าศัตรูน่าจะได้ก่อนนะครับ คาดว่าได้ก่อนแน่นอน เราก่อนเว้ย เราพุ่งพุดพวดเลยซะงั้น ติดมึนไป1ตัว เจ็บโอ้โหติดไป3นะครับแย่จัง เอาแล้วนะครับตรงนี้แหละเป็นจุดที่พลิกผันนะครับเพราะว่าฝั่งศัตรูก็จะเก็บเจ้าได skill ได้ไวขึ้นนะครับเพราะว่าผมติดมึนไง ก็คือยิ่งตัวละครของเราเนี่ยใช้ skill เท่าไหร่นะครับได skill ก็ยิ่งพุ่งไปไวมากเท่านั้นพอเข้าใจใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยการมีโคกะเนี่ยค่อนข้างจะสำคัญครับทำให้ใช้ได้ skill ได้เร็ว ร้อยเราได้ก่อนอีกแล้วแล้วคราวนี้เป็นอาร์เกตใช้ท่าด้วย เรียบร้อยครับติดไป1ตัว2ตัวหรือเปล่าเนี่ย1ตัวเอง อึ๊บโอ้ย เบาๆชิวๆครับสิวๆ <laughs> สายโคตรแบบว่าโคตรฮิวโคตรยื้อนะครับสายเน้น Fever อย่างเดียวนะครับคราวนี้เราก็ได้เห็น Fever เป็นขวัญตาเรียบร้อยนะตอนนี้แล้วก็จะขึ้นเป็น rank 6,000 เอ้ย 9,000 สิวะแหมจะลดให้ตัวเองเป็นเหลือ 6,000 ได้แล้ว ชุบ เป็นไง เงียบๆกันนะครับตอนนี้โอเคเรียบร้อยโคกะใช้ skill ก็เป็นการผ่านชนะอย่างแบบ ชิวๆนะตอนนี้ ร้อยชนะนะครับ โอ้แต่ถึกอยู่เนี่ย โอ้ถึกโอ้ไม่ตายด้วย โอ้ย เฮ้ยเช็ดเด้ นั่นนี่ บาเทดไม่ตายนะครับมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยหรือผมต้องมาดู skill ใหม่นะครับไม่รู้ว่า skill มันเกิดอะไรขึ้นมันมีอะไรแปลกๆขึ้นมาหรือเปล่าทำไมถึงเป็นอย่างนั้นล่ะ แปลกใจมากนะครับ โอ้แปลกใจมากจริงเมื่อกี้ งงเลยถึงกับ stun เลยนะครับ แบบได้ไงวะ โอ้โห เอาว่ะมันสูสีดูดีนะครับเราเสียเปรียบตรงที่เราไม่มีโคกะนะครับแต่เรามีตัวคอเหลือ4ตัวเขาเหลือ3ตัว แต่ข้อแตกต่างก็คือเขามีโคกะไง <laughs> จะไหวบ่เนี่ย เพราะทีมเรามันไม่มี damage นะครับมันฆ่าฝั่งตูไม่ได้ ต้องรอจังหวะได้อย่างเดียวถึงจะฆ่าได้ อ้อย เอาไงครับตอนนี้เอาไงตอนเป็นไงบ้าง โคตรยื้อครับเกมนี้ ยื้อจนเวลาหมดนี้ผมก็แพ้นะจะบอกให้ ฮิวชุบมา ดีมากลืมไปว่าเรามีมาอัดนี่หว่า แจ่มไปเลยครับ สงสัยจะต้อง Fever 2แล้วมั้งเนี่ยนะครับดูแล้ว Fever 2แน่เลยว่ะ เฮ้ยแต่งงกับไอ้บาสเทดเมื่อกี้มากเลยว่าทำไมมันถึงไม่ตายนะมันมี skill อมตะเหรอ หรือไงเดี๋ยวต้องไปอ่าน skill ทีนะครับหรือเป็นความสามารถของลูซันก้าตัวนี้หรือเปล่า buff อมตะหรือเปล่านะครับมี2ตัวนี้แหละที่ข้องใจนะเพราะผมก็อ่าน skill มารอบเดียวแล้วก็ไม่จำ โอ้ย ชิวๆครับเรารอ Fever ไปเลยตอนนี้ เรียบร้อย Fever แล้ว มีโคตรยื้อทีมแบบยื้อมากแต่ว่าก็ชนะนะครับก็ถือว่าดีก็ถือว่าผ่าน <laughs> เรียบร้อยนะ ฮะโอเค เรียบร้อยครับเป็นบรอนซ์เรียบร้อยไม่ใช่บรอนซ์ดิเป็นโก โอเคโก1นะฮะ ดูขั้นต่อไปกันสิเราเอาทีมไหนทีมนี้แล้วกันนะครับที่จะเจอ น่าจะพอได้อยู่ ดูจากแววทีมแล้วน่าจะได้ หวังว่าคงจะไม่แพ้แล้วตกลงมานะก็จะเขินเลยนะถ้างั้นอ่ะ โอ้ ทางเขามากกว่าทีมผมนะเขา52,000ผมนี่อยู่ที่50,000กว่าๆนิดๆอึ๊บ โอ้โหดูแบบ บัฟแหลกกระจุยทางทีมผมเนี่ย อีโดนไป1ตัว1ตัวหรือ2ตัววะ อึ๊บ เจาะไม่เข้านะครับตายยากตายเย็นที่ผายเอ้าทีมเขาได้ก่อนซะงั้นนะครับอ้าว ดูเด็ดเผ็ดร้อนกันไปเลยนะครับ ทีมเรามันช้ามันทำอะไรอยู่เนี่ยไม่ยอมได้ทีวะ เจ็บนะครับผมกลัวอาเกตตายเนี่ยถ้าอาเกตตายนี่จบเลยนะครับทีมเรานี่น่าจะแพ้นะฮะ โอ้โหเจ็บเจ็บตีแรงตีแรงเมื่อกี้ อย่าพึ่งตาย โอกะโอ้โหตาย2นะครับโอ้ย skill อะไรเนี่ยยอด มีแววแพ้สูงมากนะครับทีมผมนี่อย่างนี้ก็คือต้องหลีกเลี่ยงตัวที่มี skill แบบห้าม heal อย่างแมปเด็ดด้วยลืมบอกไปนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ควรจะระวังเหมือนกัน ปัญหาคือต่อไปนี้ครับว่าผมน่าจะ fever ไม่ทัน ฝั่งตัวนี้มันได้ถ้าไม่ตายไปกี่รอบวะเนี่ยน่าจะ2รอบแล้วมั้งน่ะครั้งต่อไปมันน่าจะ fever แล้วแหละ คงเป็นอย่างนั้น อึ๊บ โอ้ยแย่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  ถ้าได้ fever ก่อนเราก็ win แหละอึ๊บ นั่นไงมันได้ fever แพ้เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปลุ้นกันในทีมต่อไปดีกว่านะครับ แต่เรายังอยู่ 9,000 นะเว้ยก็ยังดี <laughs> อย่างน้อยก็ยังไม่ตกนะครับก็ยังไม่อาย ทีมต่อไปเหรอ refresh ไม่ได้ด้วยสิงั้นเราต้องไปลุ้นกับ ทีมข้างบนนี้นะครับ นี่เล่นแล้วกัน โอ้ก็พอได้อยู่นะครับ มีหลันเฟยปัญหาคือแค่หลันเฟยตัวเดียวครับตัวอื่นผมไม่ซีเรียสอะไรคือไหวๆอยู่แล้ว ปัญหาคือแค่หลันเฟยนี่แหละ ติดรถเว้ย เยี่ยมเลย มันก็เจาะเอาแรงเหมือนกันเนี่ย ดูเลือดโคกะสิครับ <laughs> หายไปพอเยอะพอตัวเลย ชึบตัวฮิวทำให้พี่หน่อยเร็ว โอ้โหเฮ้ยทำไม ทีมผมมันได้ช้าจังวะ ได้ก่อนเว้ย เยี่ยม ตันไปเรียบร้อยครับตันไป3นะครับติดด้วย เยี่ยม โดนบ้างแล้วแต่ว่าเรานำนะครับในเรื่องของเกตได้ skill โอ้ดูน่าท่าทางน่าจะ win นะครับน่าจะสบายๆเพราะว่าจาก skill เม็ดเมื่อกี้นะครับรู้สึกว่ามันเบานะครับ เอาจริงเม็ดก็ไม่ใช่ตัวที่ skill แรงอะไรอยู่แล้วนะครับไม่ใช่เรื่องที่น่าซีเรียส เรียบร้อยได้ใช้นะครับมาอย่างไว ฝั่งตูนี่ยังอยู่แค่ 45% อยู่เลยนะครับ นี่นะครับ โอ้โหโดนบ้างแล้วแต่ว่ายังไงเราก็ Fever ได้อยู่ดีนะครับ อึ๊บ โอ้ ยังไงครับทีมเรานี่รู้สึกว่าเกรด Fever ไม่ค่อยเกรดได้ skill ไม่ค่อยขยับเลย ขยับหน่อยสิเพื่อน อีกนิดเดียวเท่านั้นฝั่งศัตรูมันจะนำเราแล้วนะ เมื่อกี้เราน่าจะโดนท่าทางหลังเฟยใช่ไหม เป็นรถเยอะขนาดนี้ อึ๊บเรียบร้อยนะครับ Fever ไป ย่า อึ๊บเรียบร้อยชนะครับ โอเคก็ มันเป็นตัวอย่างของการจัดทีมแบบนี้นะครับในลักษณะอย่างเงี้ย ให้ดูนะครับว่าจัดทีมนี้แล้วไปถึงประมาณนี้ได้นะครับอย่างที่ผมทำมา โอเคเดี๋ยวเอาไว้ในครั้งหน้าผมจะลองจัดทีมแบบอื่นดูบ้างนะครับแล้วเดี๋ยวก็จะมาแชร์ประสบการณ์การจัดทีมกันตอนนี้ผมโจ๊กขอลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับบ๊ายบาย